แต่ถ้ามีป้ายติดมันจะ
สวนทุเรียน Ploen Chit ครับ ตอนนี้ที่สวนตอนนี้ที่ขายครับ ตอนนี้ที่ขาย ครับไปวันนี้ไปชมสวนคลิปนี้พามาชมสวน วันนี้วันที่ 28 กรกฎาคม 68 ครับ อยู่อำเภอวังน้ำเขียวครับ ของแท้ของแท้ อันนี้พันให้ปิดนะครับพอก่อน <laughs> อันนี้พันนกหยิบครับ นะครับเขาบอกมีเกือบ40 พันครับ อาจจะมากกว่านี้ครับผม เห็นแต่ว่าเขาบอกว่ามันมีพันธุ์ตระกูลกบเนี่ยของพันธุ์ทุเรียนเมืองนนท์เยอะนะครับ ก็มาพื้นบ้าน ทุเรียน ไอ้พันธุ์อะไร หมอนทองก็ มีเยอะอยู่แล้วนะครับ โอ้โหของแท้ถ่ายรูปให้ผมด้วยครับ
เพราะพวกนี้เขานับวันที่ยังไม่ตัดนี่เป็นที่นั่งดูเวลา
ครับก็พวงระยะอะไร <laughs> ก็เปิดตั้ง3 เดือนครับ มิถุนากรกฎาสิงหา3 เดือนเนี่ยวันนี้วันที่ 28 กรกฎาคม 68 อีกประมาณเดือนหนึ่งก็จะหมดแล้วครับ รีบมานะครับชมสวนฟรีตรงนั้นจะมีขายทุเรียน เก็บจากนี้ไปขายนะครับ แล้วก็ มีอะไรทำกะทิทุเรียนมีไอติมทุเรียนมีอะไรประมาณนี้โอ้โหระยะอะไรเยอะนะครับ ครับ สวยครับ ครับ มาเรื่อยๆ เพลินหูเพลินตา ครับ อันนี้ก็ ตำบลด้วยครับ ตำบลด้วยเป็นจุด มองตามมือผมนะครับตำบลเป็นจุดชมกระทิงครับเขาแผงม้าที่วังน้ำเขียวนะครับ ผมเคยไปนอนนะครับเคยไปนอน สวยมากกระทิงมาใกล้ๆครับโอเคครับ ว่างๆก็มาชมครับ ครับ ถัดมาดูสักพันอะไรบ้าง <laughs> ก่อนจะหมด อ๋อนี่ตัดหมดแล้ว ขายหมดแล้วอันนี้ก็ขายหมดแล้ว ขายหมดแล้ว โอเคประมาณนี้ครับ โอ้ละลานตามาดูลูกเองเต้งตั้งไหนภาษาเขาเรียกเองเต้ง นี่อะไรเนี่ย กันยาวสีนาค ถ่ายรูปไปหน่อยครับกันยาวสีนาคครึ่งตัวก็ได้ครับ โอเคครับประมาณนี้ครับวันนี้วันที่ในฝนจะปล่อยๆหมอกเมฆมาเช้าเต็มครับ ช่วงนี้วังน้ำเขียวฝนตก หมอกเมฆเต็มครับมาเที่ยวกันนะครับ วังเขียวโคราชนั่นเองครับ28 กรกฎาคม 68ครับตอนนี้ประมาณบ่ายโมง โอเคครับสวัสดีครับโชคดีไม่ตั้งใจฮู้ฮู้